ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวน
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายสินก็สิมา เก็บข้าวโพดเนาะค่ะเนาะเพิ่นสั่งข้าวโพด ลูกค้าพ่อใหญ่สวัสดิ์สั่งข้าวโพด เลยสิพามาเก็บ ยายสินก็ได้ย่างบ่ทันฮอดสวนมาเลยดอกไม่เห็นพ่อวัดแล้วนั่งคอมออยู่นี่ เรากำลัง เฮ็ด เก็บพันธุ์ในแตงเนาะค่ะเนาะ เอาปะโถ จังไดดูนี่เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
โอ้พัดในแตงไว้
<laughs> ปะติโถ
เพราะบ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อต้อยตัวนี้เนาะ
ลดต้นทุนเจ้าของ มันจะซื้อไรกะ
เก ษตรพอเพียงอีหลีตัวนี้เนาะเจ้านี่เนาะ
ก็ได้
ป้าดพ่อแม่เป็น ป้าดบ่แม่นได้เป็นถุงปุ๋ยเป็นหรือเปียกมัน เอาทั้งในเอาทั้งเปียกดิ
ผมปุ๋ยบ่
ทั้งเปียกทั้งนวลเลยเนาะเบิ่งเราเฮ็ดในพี่น้องเฮ็ดดีๆเนาะ เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดพันธุ์ต่อไป
คันแม่นซื้อก็เป็น400-500พุ่นแล้วนี่เนาะ
บ่ได้ขายก็ได้กินก็เอา
ได้กินก็เอาเนาะ พอวัดเราเอามาเบิ่งพามาเบิ่งพอวัดเราเอาในแตงเนาะค่ะเนาะเอาไว้ทำพันธุ์อีก เราเก็บไว้แล้วเราก็สิเอามาเฮ็ดพันธุ์ วิธีเรา ปาด
เมื่อใดมันสมบูรณ์ก็เฮ็ดเราจงไว้
พูดล่ะโอ้ยพี่น้องดูกำแตกออกมาสวดๆออกมามึงนะ ปาดโถ่ ได้ขายทั้งพันธุ์ตัวนี้แม่คันแม่นนั่นแม่เนาะนี่เนาะ
มันจะซื้อเขาอะไรก็บ่ไหว
<laughs> ป้าดบ่ซื้ออีหลีแล้วบ่ซื้อเลยค่ะพี่น้อง
เมื่อใดมันสมบูรณ์มันงามเขาไว้เฮ็ด
แต่เขาก็ยังเอาไว้ได้ว่าติ
พันธุ์ แต่เขายังจงเฮ็ดพันธุ์ได้
แต่เขายังมาขายให้เฮากับปองละตั้ง100 บาทว่าติ อันนี้เฮาเฮ็ดไว้เองปลูกเอง ปลูกแบบ บ่ประหยัดในเลยค่ะพี่น้องนี่มึงดู จะในบ่ได้ซื้อนะใส่คุ้มละ10นั่น <laughs> ใส่คุ้มละ10เลยติพ่อวัดนี่
บ่ถึงปานใดดอกใส่หลายๆมันบ่สมบูรณ์
ใส่หลายๆมันบ่สมบูรณ์เนาะ เจ้เราเรียกเอาหน่วยใหญ่ๆมันเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยใหญ่ๆมันเราเรียกเอาแล้วเราสิเอาเบิดล่ะซุมใดเหลืองๆนี่ เราสิถือว่าเป็นใน เป็นแนวเบิดเลยเหลืองๆนี่เนาะเห็นบ่ มันเป็นตาฮักแต่สองหน่วยนี่ไหม <laughs> ในก็สิดกเลยนะคือเขาจี้เถอะเนาะตรงนี้ งามละกลมลอมอยู่ พันกรอบดีเนาะพี่น้องนี่พันนี่มันกรอบดี
พันหยกขาว หยกขาว
เห็นหน่วยงามแล้วว่ามันคือยกแล้วก็เลย
คือ
<laughs> มันเป็นตาหักแล้วว่า
เอื้อนไปซั่นน่ะ
กินกลมกลม
เขาก็เอื้อนแต่แตงกัวแตงกัว
ผู้ใดก็เอิ้นแต่แตงกวาแตงกวาเราเลยบอกว่าโอ้หน่วยมันมางามแท้มันคือจัง
ตั้งซื้อไปซื้อนี่ล่ะ
สวยรวยใส่ลายเป็นหน่วยอ่อมล่อมแอมแลมหน่วยละคำเนาะเราว่าหน่วยละคำพี่น้อง คิดดีเลยเนาะเฮ้ ขูดเอาในแล้วเปียกเสียวไปเฮ็ดอันหยังวาน
เฮ็ดปุ๋ยหมักไปเห็นตัว
เฮ็ดปุ๋ยหมักเลยติ โอ้ยบ่ ให้ไปใส่เลย มีประโยชน์หมดเลยติ
ว่าเฮ็ดปุ๋ยหมักเอาให้ปลาตอนนั้น
ปลาก็กิน
ปลาก็กิน
เฮ็ดปุ๋ยหมักก็ดี
<coughs> ลดต้นทุนซื้อหัวอาหาร
พี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ยอันซ่อนเด้ในตรงดีคักเนาะมึงเนี่ย ในงามแท้ว่ะในไหม ป๊าดโธ่ โอ้ยเป็นไงพี่น้อง ในงามอีหลี เฮ้ย สินค้าเล็กๆน้อยๆของเราเนาะค่ะเนาะบ่ได้ซื้อ10 บาทก็ยังดีเนาะ ว่าแต่บ่ได้ซื้อเพิ่น คันซื้อเพิ่นแล้วมันแพง
แพง
ร้อยเดียว
ฟองหนึ่งเป็นร้อย
100 100นี่สิได้อยู่ประมาณนั้น
ได้พอ
10 ขุม <laughs> เนาะ
ได้หน่อย
นี่ พอวัดเราเลย จงพันเองเลย เฮ็ดเอง ชงเอง
ให้มัน
กำ ปืดปืดเลย บ่ซื้อเลย ปีหน้าบ่ได้ซื้อ
บ่แล้ว นี่ว่าลดต้นทุน
<laughs> ปีหน้าบ่ซื้อแล้ววะ แต่ปีนี้ซื้ออยู่ ซื้อแน่ ซื้อป๋องสองป๋อง โต งามอีหลีเนาะ